อันว่ามันปลามัน เสดิร์ดน้ำไหมครับพ่อ <laughs> บอกว่าหมด <laughs> เอาแล้วพี่น้องหว่านแล้วเด้อ
เข้าองค์กรครับที่บ้านอันนี้
ลุ้นกันครับผม
โอ้จะเผาองค์ยาหัน
ฮึบโอ้ โห
ชื่ออยู่บ่
ได้การได้การได้การครับได้การ
โอ้ได้การอยู่นี่เนาะ
นี่สีเท่าทางนี้ได้ปลาบูครับปลาบูใหญ่เลยครับนี่
ปูใหญ่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยดู
ตาม
โอ้ปุ่นโดดไปแล้วปุ่นแล้วโอ้โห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 พ่ออยู่อยู่อยู่ปุ่นกับมี่
ตุ้มตุ้มตีนแหลูกตุ้มตีนแหขึ้นก่อน
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้โอ้จะพี่น้องโอ้
เดี๋ยวพอยืดตีนแหขึ้นก่อนนะ
โอ้พ่อหลุดออกจากได้โอ้
อ้อแล้วลูก เสียงตานน้ำท่วมบัดนี้ สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิม ว่าเรามาว่านแหนี่จักบาทครับนี่ ปลาคือสีติงติงละทันบ่ลองดูกันฝนแห้งครับเมื่อคืนนี่ ฝนจบเจอเด้
จบเจอ
ลองจักบาทกัน
ตัวเติบหนึ่ง นี่นะครับ อยู่หน้าทอคือเก่าแล้วครับมายามเบ็ดกับพ่อน้อยครับ
สือเบ็ดไว้ให้มีท่านได้ยามครับเห็นปลามันสีติงติงมองท้อนี่นะ
ยามเบ็ดปลา ยังบ่ทันมีผู้ใดต่อยก็สิบ่ได้การอยู่บ่พี่น้อง
จังว่า พอเราลองมันจักบาท
มึงน้ำขึ้นหลายอยู่เด้ครับนี่
คือหอยเต็มอัญะก็มีนี่
<laughs> น้ำขึ้นหลายน้ำขึ้นหลายฝนตกแห้งเจ้าจักตกยามใดดอกครับตำก็บ่ฮู้เมียปานใดเมื่อคืน
โอ้ตกเถิงได้ลูก
นอนหลับแสบ
ตก หกทุ่มตีนึงประมาณนี้
อืม
เอามองเลย ปลามันตีกันเยอะได้ลูก
ปอนไปทางไหนละ พุ่นพุ่นโอ้ยปลาปลาเดือดพุ่นโอ้
ปลาสูดได้ลูกมันปลาเดือด
ย อันว่ามันปลามัน เสดิร์ดน้ำไหมครับพ่อ <laughs> บอกว่าหมด <laughs> เอาแล้วพี่น้องหว่านแล้วเด้อ
เข้าองค์กรครับที่บ้านอันนี้
ลุ้นกันครับผม เสียงรถผู้ใดมาเนาะ
จังหวะ
เช้าๆเล่นน้ำเย็นๆ
ปลาไข่ปืดปืด นั่นผู้ซอยเพิ่น
โอ้ยังสีเทาอยู่
โอ้มาผู้ซอยมาว่านแห โอ้
<laughs>
ว่านแหผู้ซอยว่านแห จุดอยู่ได้ผู้ซอย มาสูดใหญ่มั้ง จังหวะ
เดี๋ยวขอหน่อยทางพี่ครับ
คือไผ่ปืดปืดคือปลาคอนี่ไหม ตัดสินใจห้าวละ ถ้าเราไปมุดงมกับมันมันเลิก ท่วมโหไปเด้ มุดลงละ <laughs> น้ำเพียงอึกละ
เอ้ย
เออเอาผู้ซอยเพิ่นเอามุมนั้น
อืม
พูดอ่ะโอ้ปลาคอน้อยแล้วมันละมันละอ่อนแล้วล่ะลูก ไผ่จืดเลย
หลุนน้ำปลาหน่อยเอ้ยอันนี้
รุ่นเออตัวตึกตึกสงสัยมีอยู่อยู่พี่น้องมีต่ำอีกวะ
ฮึบฮึบ
แต่ว่าปลาขาวน้อยสุด
ฮึบ
โอ้จะเผาองยาหัน
ฮึบโอ้ โห
ชื่ออยู่บน
ได้การได้การได้การครับได้การ
โอ้ได้การอยู่นี่เนาะ
โอ้
โอ้ตัวนึง
ปลาบูก็มีตัวหนึ่งครับ
ตัวนึงหลอดเผาปลืด
ปลาบูมีตัวหนึ่ง
ปลืดสุยขาไปเลยตัวนึง อืมได้การอยู่นี่ปลาบูตัวนึงครับพี่น้องฮะนะ ตัวนี้บ่ต่ำเงียดๆเหมือน <laughs> กระชับหามังเห็นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยตรงนี้ครับขาวอากหลากเต็มแหเลย
ได้การอยู่นี่เนาะเอามุมนี้ละเฮา
ปลาเนี่ยสีเท่าทางนี้ได้ปลาบูครับปลาบูใหญ่เลยครับนี่
ปูใหญ่ตัวหนึ่ง
ในการในการครับ
ปูใหญ่
นี่ครับผลงานพอหน่อยเด้อครับพี่น้อง
โอ้ย จบเจออยู่ได้นี่เนาะได้เป็นแกงเป็นมกได้พี่น้องเลยนัดนี่
บาทเดียว
เดี๋ยวสเราเอาจะเผากันมีไปชิเลยดอกปลาขาว ปลาบูก็ถือตัวนึงปูซอยเพิ่นก็ติดปลาบูใหญ่ตัวนึง ไม่บ่
ทีมเหมือน ไหม
บ่นึกว่าปลาจืดไปเลย
ลุ่นน้ำยายสีเท่าจากบาทก่อนครับพี่น้อง จังสิพยายามเบ็ดครับ
ต่ำเลย แต่มันถือต่ำใช่ไหม
ให้เท่าอ้อย
ไหนนี่ครับ
ข้ามไปแถวๆนี้แหละครับ
ตัวตัวใหญ่เขานอนเผา
มีซ้ำเนี่ยตัว
ฮะ คือลงคือลงกัน
อืม
หาวอย่างสวยงามเลย
ปากก้อนหิน
อืม มาแล้วมาแล้วครับ
รู้จักตู
โอ้ย
<laughs>
แต่หอยเชอรี่
ไปพยายามเบ็ดกันเด้อพอกูซอยบาดนี้
นี่ก็ มึงเนี่ยอันนี้ก็พอประกอบกัน
<laughs> มันดอก ทางจะลุงดอก เฮ็ดไว้แต่ปีกายดิ
ก็
นี่เด้อครับ
ปีนี้เหรอมันยับไปไม่
มึงปลาบาทเดียวพอหน่อย
เออมันยับไปอีกโอ้มันยังเราล้ม
โอ้ยได้เป็นมกผลได้พี่น้องเลยพยายามเบ็ดก่อนครับบาดนี้
มีขึ้นล้างมันก็มา
ล้างแรกมีทื่อพี่น้องร้อน รุ่นต่อไปเด้อครับซื้อมีอ้อมน้องนะครับมันนี่ฮอดมุมนั้นล่ะ อ้อมไปแต่ว่าจุดนี้มีที่ซื้อมันหกผด
ฝนตก
โอ้เป็น
เติบเลยนี่ครับ
เป็นแต่เฮ็ดตาบเฮ็ดโผเนาะแท้แถวนี้ เนี่ย ขั้นสีกองกองได้ลูกมันยังบน
อืม
ลงบึง
คันสีกองกอง
หลังนั้นก็กอง
กองแต่ว่าบ่ดินบ่หยังเด้ครับพี่น้อง
โอ้ตายแล้วลูกเอ้ยดิ
โอ้ปลาคอเจ้านะครับ
อืม
นี่นี่
ตายเสย
นอน
ไปห่อ
โคโลอยู่นี่ครับ
มาหอยหุ้มเต็มเลย ซอเก็ตไว้ท่าคือ หอยเชอรี่กัดพี่น้องเอ้ย
ปลาคอ
พอตะแห้งได้อยู่ดอก เกือบแม่นเน่า มักเกลือเค็มๆตะแห้งรุ่นนี้ ตัวปลาคอเต็มแรกครับผมหนึ่งตัวแล้วล้างน้ำเป็นเอาเลยเนาะเห็นแต่ขั้นกล้องของน้องอยู่
หนึ่งหนักหนึ่งหนักอยู่แม่นโอ้บ่แม่นครับ อย่างอื่นดิ้น
อืมจริงดิ
ครับ
อันนี้คันเบ็ด คือบุญ เมื่อวานเห็นเจ็ดทีเดียว
ลืมไป
ย่านมียั่งอยู่นี่ นี่
โอ้
โอ้มียั่งพี่น้องเลย รุ่นหลังต่อไปครับ
นี่ครับพี่น้อง พอดีเห็น พอน้ำไหลปลาปานมาเล่นอยู่ปากท่อครับ
ว่านว่านแหจากบาทกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวต้องรีครับ
คือเป็นยาแต่ลูกห้ามันทันเนาะ
ปลาปากท่ออยู่หม้องนี้แหละครับพี่น้อง น้ำมันไหลอั่นจากงานนาอั่นยายเลียนลงมาหนองกุดกว้าง
ว่านเสือป่ายาลองเหมือนกันนะ
โดดตัวเท้าเติมหนึ่งอยู่ได้พอสองสองตัวเห็น
เออนะตีลงนะลงนะ เป็นป่าโอ้
หลายบ่
กวาดกวาดหญ้าไว้บ่วะ
ได้ลุ้นเลยเหรอตำว่านี่
กวาดไปหว่านแหขากลับมาเนาะให้มันสอบพอนี้
นี่นะครับอยู่ซื่อนี่เลย
เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง
เห็นบ่เสียงน้ำไหลครับ
เอาหญ้าออกก่อน บางหันลืมเอาขี้เหงื่อออก
ฮึบ ฮึบ เฮ้ยหยุด
ตัวตัวตัว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
สาม
โอ้พุ่นโดดไปแล้วพุ่นแล้วโอ้โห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 พ่ออยู่อยู่อยู่พุ่นกับมี่
ครับ ต้มต้มจีนแฮลูก
ครับ โอ้
เออเดี๋ยวพ่อตุ้มจีนแฮขึ้นก่อน
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้ โอ้โอ้จะพี่น้องโอ้
เดี๋ยวพ่อยืดตีนแฮขึ้นก่อนเลยมันออกแล้วดูดิ
โอ้พ่อหลุดออกจะได้โอ้
โอ้เสียดายดิ
โอ้
มันเลื่อนเนาะ มันหก เป็นเราเลยนะ
เอาพุ่นพุ่น โอ้โห
โอ้ยตัวนี้เอาก่อนเอาก่อน
โอ้จุดจุด
มันละไป
โอ้พี่น้องพี่น้องโอ้โอ้
เดี๋ยวกันนะเอาก่อนตัวนี้
เดี๋ยวจำเดี๋ยวเนี้ยมาใส่กันครับเออพอครับ
เดี๋ยวกันนะ เพราะกำลังเปิดหาลายมัน
ครั้งแรกเลยมาเจอปลาแบบนี้ตั้มนี่
โอ้คันนี้ออกได้หลายตัวจะได้พี่น้องเลย ชุดแต่ต่ำออก เอาไว้ก่อนนะ
โอ้ยจะตรงม่ามเท้าๆด้วยครับ
ปะข้อตัวงาม มันป่าหญ้าที่มันคุมอยู่ได้เลย แล่นร้องมาพูดกันหลาย
ตอนนี้เขายังไม่ได้คุ้มมันอาจจะนิ่งๆอยู่
พี่น้องตั้วฝา
โอ ตัวแรก
ยกขึ้นสูงๆได้ลูกเด้อ
ครับ
ตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้แล้วอย่างไรพุ่งตีแหไหม
ป๊าบอกหลายตัวหาหกเจ็ด
ขอถึงย่านหอยบาดมือหอยก็หลายหลายหอยกองอีนี่อยู่
โอ้หอยบอกหลาย โอ้ระวังเลยครับพ่อ ปื๊ดกำขัดกำขัดนี่ครับพ่อเอิญกำขัด
ฝานะ
โอ้ นี่เลยครับนี่ปากท่อนี่เลยครับนี่
น้ำเพื่อหน้าไหลล้นลงมา
ครับ ตอนแรกนี่ตำ ขี่รถมายามเบ็ดก่อนพอหน่อยเนาะมามาหลวงนาก่อน
ให้ยุ่นลงมาแห
โดดเล่นอยู่บอกโอ้แต่ว่ามัน คือยังเด็กน้อยเล่นสวนสนุกไหมครับพ่อ
ก็ละแม่นละลูกฝามันจะขึ้นไป
โอ้ย
คุณพี่น้องฝา งามตัว
ตัวสอง
เบ็ดย้ำย้ำเลยสักครู่กันลูก
นี่ มึงนะครับ เล่นจนเปลี่ยน
เพราะละจุดตีนแหไว้จุดนี้ก่อนห้ามันพุ่งมาทางนี้อีกห้ามันยัง แต่ว่าจักละยังจังมีเราพี่น้องมันร้อนแล้วก็เป็นหญ้าครับมีได้ขี้สม
ตัวได้ได้จับได้ก็เอาก้อนนะพ่อเนาะ
แม่นตัวเลยเอาท่านกะ ยังแค่ว่าท่าน
ว่าหันแบบโดดไปทั้งโดดไปทางพุ่นก็มีบักหลายโอ้ย
โอ้
โอ้โอ้ขอซ่อน
ยานมันท่านเขาสองตัวนั่นจะรู้
อุ้ย
ยานท่านเขาสอง
บ่แม่นอยู่บ่ครับพ่อมันก็มีหลายอยู่เด้ครับ
เดี๋ยวกันเด้อหลายยุ่งอ้อดิ มันก็ร้องอ้อนี่ดิ
ครับ
เพราะพวกตีนแหมีทัน
อืม
เอามีทันมาไง
เอารุ่นๆเนาะพ่อหน่อยสิยังอีกจักตัวครับ
ยันมียังเด้อพี่น้องเลย ปลาขาวมีทันขึ้นมาเนาะ โอ้ยแน่อ้อละตัวนี้
โอ้
มันอยู่กับหมอหอยเพราะอะไรลูกหมอหอยอ้อ กิ้งมาเป็นน้ำหอยมันมีใหญ่ซะบางอย่างตัวน้อยกว่าอยู่ จะเขลือยาได้พี่น้องเลยมันจะทำมันก็ได้ ห้ามลงเลยสักตัว เด็กอย่างนี้
โอ้
ได้แค่สองตัวไทยอยู่อย่างคุกทัน
สองตัว โอ้ยางมวนเลยครับ
โอ้เริ่มมืดหลอนป่ามันดินเบิ่งเลย เบิ่งห้อยมันปีน มันจะขึ้นไปเสนา หอยใส่วัดตัว
แต่ว่ากับ
ปลาขาวน้อย
ก็เท่าที่ได้นี่แล้วนะครับมันหอยมันอันตราย เข้าสูดไปนี่โอ้บาดมือเข้าได้ง่ายๆเลยล่ะ
แม่น เพราะกับย่านหอยบาท โอ้ได้ทอดสองตัวนี่แหละครับพี่น้องเอาท่าน
โอ้ สองตัวคักคักพ่อ
ล้างนั้นที่สายเนี่ยเดี๋ยวล้างนี้เดี๋ยวลูกเป็นอะไร
โอ้ไม่ได้สนใจผมเป็นอยู่นี่ครับ แลนมาแบบ
โอ้งูคือเป็นลูกจ้ะ
นี่ครับ ตัวคอเดี๋ยวให้เบิ่งงามๆหน่อยครับพี่น้อง เออ
พักต้นไม้อยู่ โอ้
โอ้ยอยากเห็นภาพเลยเนาะปลามันโดดตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มไหม
วาดเสื้อเบ็ดอยู่เจ้าจะลืมข้าวว่าเบ็ดอยู่นี่พี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อน้อยกูนแหกันเด้อครับ
แหงมันโผล่กันได้พี่น้องมัน
แต่ยามเบ็ดต่อแล้วครับผม
โอ้จำนี้ก็ดีเจอละที่สอง
<laughs> เคลียร์หญ้าครับผม
แต่งมองหว่านแหก่อนเด้อพี่น้องห้ามมันมาอีก
เดี๋ยวว่ากาบาดูแหมันลงพื้นนี่ครับ โอ้ปลาหน่อยปลายังกระโดดเล่นสนั่นหวั่นไหวเลยเด้ครับนี่
โอ้ ปลาซิวเหรอ
คนนะ คนนะ
โอ้ ห้องเห็ด
<laughs>
แล้วยังบ่พี่น้องนี่เบิ่งรูป
ป๊อด
เห็นแต่ขั้นเบ็ดจมอยู่ได้น้ำ
เอา
โอ้คือไปแต่หักเลย
ลงทันครับ <laughs>
ลั่นแกะๆเดี๋ยวเพิ่งกันเด้อ
ปืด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 พวกนี้ครับ
โอ้โอ้ ถือ
เอาพ่อเป็นยังครับ
น้ำถือกล้องบ่ลูก
บ่บ่ครับ
เราได้ลงไปลุ้มผมห้องหาไหม แต่เก้าปลาเอ็นขันเฮานั่น มันอะไรยังบ่ ยังบ่น้อนี่คือมีมีศูนย์ โอ้หลุดแล้วล่ะมา มีเห็นไปเลย โอ้ยังอยู่ลูก
ไปยังพ่อ
ปลาคอตายโคโล โอ้มันลงไปหน่อยนั้น
ไปของงาใหม่บ่ครับ
หาไม้หาไม้อยู่ขา
อืม กล้องของน้องของของเราขึ้นมาบ่ได้
โอ้ คือซ่อนเขาขักแต่ว่า เราได้ปลดเอาตัวปลาซะก่อน
นี่ครับยามมาตั้งแต่พุ่นแล้วครับ หมองว่านแหเมื่อกี้อยู่หม้องนี้แหละครับ โอ้
ปลา โอ้
ปลาคอครับ
ตายพี่น้องเลย
ตัวงามอยู่เด้อครับนี่ตัวซ้ำมันไปซ่อนนั่นแหละครับ ซอยอยู่ปากท่อเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาไปใส่ถุงมาก่อนครับ
เอาเบ็ดเพิ่นกันเนี่ยหวาน
เอาน้ำพอหน่อยนี่ถุง
ได้ละปะ น้องกำลังออกมาหาอยู่หากิน
นี่แท็ก
ไม่ใช่แท็กบ่ แม่นอยู่บ่
<laughs>
ไอ้เนี่ยเด็ก
นี่แท็กตัวหนึ่ง มายามนั่นบ่ อ๋อแม่น
อย่าหลอกเพิ่น
บ่บ่แม่นครับพ่อบ่แม่นครับ
บ่
ยายลำ
ต่อลำ
อ่ะพอครับเอาใส่ใน
ระวังเหยียบน้ำได้ลุงเลย เออถือกี่ได้ ได้การอยู่ อ่ะรุ่นต่อได้อพี่น้อง
พี่น้องครับตำสิให้เบิ่ง รุ่นยี่ห้อรถครับ สมัยต่ำเป็นบ้าวนี่ก็รุ่นนี้แหละครับผมฮิตกันบักคักเลยครับนี่ผู้ใดมีนี่เท่มากเลยครับนี่ เอาไปแต่งปาดเบาะใส่ โชคใส่ปลอกโชคใส่โล่ใส่หยังเข้าไปนี่เฮ้ยแล้วก็รุ่นนี้เวฟแซดนี่ พ่อแม่พี่น้องจำได้ว่าเนาะครับนี่เวฟ เวฟแซดนี่ก็ฮิตกันครับผมแต่ว่าก็บ่ฮิตซ้ำรุ่นนี้ครับนี่ รุ่นนี้ยังฮิตครับ พ่อน้อยยามไปแล้วครับ ไปรุ่นน้ำพ่อน้อยเด้อครับเด้อ นี่ครับ ยามสอยกันกับพ่อน้อยครับผม
มาไปเลยเนาะพี่น้องเห็นจริงเงียบๆจริง
หลังนี่บ่ครับพ่อ
เออต่อหน้าน่ะลูก
ลงไปเบิ่งครับผม
ลงมาลุ้นเด้อครับ
หึ มันไม่ได้ตายตัวนั้น
โอ้ปลาบูพี่น้องปลาบู อืมชื่อปลาบูว่ะ ดินตึกบาทเดียวอยู่เลยปลาบู <laughs> มื้อนี้ไม่ได้เอากระตองมาได้ครับพี่น้อง
โอ้
เอาแหมองแล้วเดี๋ยวลืม นี่ ตัวงามเด้
ตัวเป็นครับ
เกาะเตอคางเพิ่น
ปลาบูหลายเนาะกินเบ็ดกินยังก็ดี
ปีไก่ ลุงลุงหมีเราได้ตัวละสามโลตัว
ปื้อปลาบูนี่บ่ครับ
ปลาบูแม่นลูก อันนี้ลูกหลานมันดอกครับ
ลูกหลาน
<laughs>
อ่ะพอจับใส่เลยครับ ลูกหลานปลาบู ปึ้ง
เอาบาท สายมันเข่งผดบ่ดอกงานเอาอีกก็ได้เด้อ
เรียบร้อย ครับแต่ขนาดอยู่ครับแบบนี้ครับ พอเขาเอาเบ็ดให้นะครับ ไปรุ่นต่อไป
ลุ้นต่อได้ครับพี่น้อง เอิ่มปลาเขาด้วยสีมันเลย
เอาอีกแล้วได้ครับเอาอีกแล้วได้ครับ คนนะ
ปลาคอละมั้งน่ะ สีทีที
เป็นเปลี่ยนโอ้โหโอ้โห โอ้
ปลาข้อน้อยแล้วติงทีติงทีทีตัวใหญ่ติงห่างๆดอกเออตัวใหญ่
ดึงดีแท้ ปลาข้อน้อยนี่ คนน่ะ
นี่สงสัยปลาน้อย
คน
เบ็ดคืออ่อนคือลาแถว ไม่ได้ไปหาซื้อเบ็ดใหม่หรอกพี่น้อง เป็นลาลาเนาะเลยล่ะ
มันนั่นเป็น
ที่ได้ชื่อปลามีค่อยอยู่
อืมปลาคอหน่อยครับ
นี่งาม
อ๋อ โอ้ เตรียมที่จะได้ระบุเฮาแต่ว่านี่เป็นตัวเป็นตัวที่สอง
โอ้ย หลายตัวแล้วได้พี่น้องแต่ว่าตัวตายไม่ได้ทายเขาเบิ่งปลาบูปลาคอ
ตัวตายบ่ได้ไทยเบิ่งครับ
ถึงเฝ้าอย่าเมื่อเอ็ดหมูแดดเดียวเนี่ยก็เลย ไม่ได้ทายทำคักกระดอกพี่น้องเลย
แต่ว่า ตอนตอนกาสิไปวนอยู่หม่องเก่าเนาะพ่อเนาะหม่องปากทอน
เออไปว่านอีกจักบาท
หามันแบบนั้น
พี่น้อง
<coughs> พอจับได้บ่ครับ
เอาเด้อได้อยู่
นี่เข้าถุงก่อนครับ เรียบร้อย ใกล้หมดแล้วบ่ครับพ่อครับ
ยังหลายหลังอยู่ได้หลประมาณ
อืม
สิบกว่า สิบกว่าหลัง มีทึครับหลังวางยา แถวนี้ดูบัตร
นี่ครับ คลาสสิกวะครับ บรรยากาศนอนหน้าครับผม
เสียงหน้าเพิ่น
ฝนตกฝนลงบ่มีปัญหา
ลืมนอนในรถอีแต๊ก
อยู่เทิงรถดีแท็ก แล้วก็เอาแนวมาคุ้มครับ โอ้ก็สิเปียกแน่อยู่เด้เนาะครับนี่ เพิ่นก็ตื่นแต่เช้าพุ่นครับไป เป็นหยังบู้พุ่นครับอยู่ทางพุ่น โอ้ทางผู้ก็มีผู้โลกาครับผม
อร่อย
อ๋อนี่หลอด
อ่า
โลกา ลำหน้าใกล้สิแล้วแล้วตัวนี้เป็นเนาะครับพอหน้าพุ่นนี่
เออนี่น่าน่ะตุ้ย
อ่านี่ตุ้ย
ตุ้ยฟังแดง
เหลือฟังห้องนี้ครับ
เพิ่นมาเฮ็ดหน้าเขาแม่ลามแล้ว
อ๋อครับ
หน้ารับจ้าง ลกง่ายบ่หรอ
งั้นเลยครับผม เบิ่งเบิ่งฝีมือการโลกาครับนี่ครับของ อาหลอดครับผม จวดจวดจวดเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวพ่อไปเบิ่งอยู่อยู่นี่ครับ
เออ
ลกง่ายอยู่บ่ครับ
เดี๋ยวลูกมองอันนี้ง่ายอยู่
อืม อันนี้
นี่เขาไปโลกมองพูด
ครับ
โลกมองสวยๆนะ
โอ้มันจังสีแล้วครับเนาะน้ำมีน้ำจักหน่อยตากานี่ ตีน้ำใส่กัน
ลกไปซ้ำ
ลงไปสามครับ
ตอนมาใหม่มองเก่าล่ะมองเทงล่ะถามเธอล่ะห้าเธอล่ะแม่
ครับ
มาเอาอีนี่ <laughs> สักน้อยนี่ก็หย่าดอก
นั่นล่ะพี่น้องเลย เบิดแล้วบาน
หมด
โอ้ฝนตกปลามีค่อยกินเบิดไปเลยบัดนี้
ดีอยู่เนาะเฮาได้แบบปลามัน
ท่าน
มันมาเล่นปลาสะบืนเนาะ
มีได้ปลาแหแล้วพอแห้งพี่น้องเลย ใครแต่ว่าได้ปลาหว่านแห
นั่นแหละครับ
ไปบานนี้ โอ้แตงหมอปูปูไว้พอมาได้กินมากแล้วนี่เป็นดอกละ
นี่ครับ เสียงหน้าไอ้ปุ
น่าไทยวัดกับครั้งเพิ่นมาเอ็ดรับจ้างซะลูก
อ๋อ
พี่น้อง
ครับ
เพิ่นครั้ง โอ้เพิ่นเลี้ยงไก่ความตัวนี้
เลี้ยงไก่สามตัว
แน่นอน
ไว้ตะคันในฟูฟัง เออเห็ด กระท่อมนอนอย่างดีครับบังฝน ได้การได้การ
นี่แหละครับพี่น้องผลงานได้มื้อนี้ก็ได้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ได้ครับ ใครแต่ว่าได้ปลาแหตัวงามอยู่ ปลาข้อถือเบ็ดปลาตายเบิดครับพี่น้องก็ได้ปลาขาวนำครับหว่านแห โอ้หมานอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้เอาผมไว้ก่อน
หมานแหคักๆเลย
ครับ คลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมออกมายามเบ็ดกับลูกเขยเช้านี้ทั้งหว่านแหครับโอ้หมานอยู่ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ <coughs>
อาหลอดเอาปลาไปหมกเด้ออาหลอด
ขอบคุณครับ
อยากได้อยู่ นี่แนวใส่เอาถุงนี่แล้วนี่ถุงน้ำนี่
เออ
นี่ครับ
โอ้เอาหยิบให้โลด
เอามัน ปลาสูตรเอาไปหมกนะเจ้า
ไปปิ้งนี่แหละ
อืมเอา
พอได้ปิ้งจักสองสามตัวก็เอาดอก
เอาปะ เอาเอาปลาคอเนี่ยเป็นยังไปหมกเอา มันพอดีหมกบ่ทันได้เน่าดอกอร่อยเดี๋ยวค่อยเอา
เออเข้าตู้เย็นไว้ก็ได้
ตัวตายค่อยให้เจ้าเวิดรถเมื่อนี้ก็บ่ได้คั่ว
เอาเข้าตู้ไว้ซะก่อน
อืมเอาปลาบูก็จัดให้
<laughs>
อีกบูนึง เอา
แช่
ไป
อืม
ตาแตก
ไปกินไปเอาตัวนี้ละ
พัดน้ำนี่ก็ออกเมื่อคือกันล่ะ
ฮะ
พัดน้ำนี่ก็ออกเมื่อ
เออ อัดน้ำแล้วก็เข้าเมื่อ